เอาละครับครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเกมเมอร์ที่รอคอยเกม Moonlight Blade นะครับอย่างใจจดใจจ่อเลยนะครับจนถึงตอนนี้นะครับตามที่เราทราบข่าวกันเนี่ยก็จวนเต็มที่แล้วนะครับที่เกมนี้นะครับจะมาเปิดให้เราได้เล่นกันในประเทศไทยนะครับดังนั้นครับวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึง ห้า เรื่องที่ควรจะทำก่อนที่เกม Moonlight Blade เนี่ยจะเปิด Open Beta อย่างเป็นทางการนะครับมาดูกันดีกว่าว่า ห้า ข้อที่คนที่เราคอยควรทำเนี่ยนะครับแล้วมันจะมีประโยชน์กับเรามากๆเลยเนี่ยมีเรื่องอะไรกันบ้างนะครับข้อที่หนึ่งนะครับคือการลงทะเบียนล่วงหน้านะครับวิธีการลงทะเบียนล่วงหน้าเนี่ยก็สามารถเข้าไปใน Play Store ได้เลยนะครับหรือท่านผู้ชมจะเข้ามาในเว็บ Garena World ตรงนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะฮะให้เรานะครับไปที่ลงทะเบียนด้านขวาจะมี Moonlight Blade ลงทะเบียนเลยอยู่นะครับให้เรากดเข้าไปนะครับเราก็จะพบกับหน้าลงทะเบียนนะครับจะเห็นได้ว่าณตอนนี้นะครับมีคนลงทะเบียนไปแล้วนะครับถึง หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน คนและกำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆกว่าผมจะลงคลิปนี้นะครับอาจจะเกิน สองหรือ สามแสนไปแล้วก็ได้นะครับซึ่งท่านผู้ชมที่ดูคลิปอยู่เนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันไปด้วยนะครับว่าณปัจจุบันตอนนี้มันไปที่เท่าไหร่กันแล้วนะครับเมื่อเราเข้ามาถึงจุดนี้นะครับก็ให้เรา login account นะครับของ Garena ให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นให้เรากดลงทะเบียนล่วงหน้านะครับเราก็จะถูกวาร์ปนะครับมาหน้า Play Store นะครับถ้าเกิดในในโทรศัพท์เนี่ยก็จะเป็นหน้าของแอปพลิเคชันเลยนะครับให้เรากดลงทะเบียนล่วงหน้าไปเลยนะครับแล้วกดตกลงด้วยเมื่อเกมเปิดแล้วเนี่ยมันจะ โหลดเองนะครับก็พร้อมเล่นนะครับนี่คือการลงทะเบียนล่วงหน้านะครับและถามว่าการลงทะเบียนล่วงหน้าเนี่ยนะครับมันได้อะไรนะครับสิ่งที่ได้เลยนะครับนั่นก็คือไอเทมนะครับก็ได้ตั๋วฟ้า เก้าสิบเก้า ตั๋วตั๋วฟ้าตัวนี้นะครับเอาไว้ไปแลกพวกกระชับปงกระชับปองมาเปิดตู้แล้วก็แลกได้อีกหลายอย่างแลกเฟชงแฟชั่นอะไรพวกนี้ได้เยอะมากๆเลยนะครับสำหรับตั๋วฟ้านี้มีประโยชน์มากๆเลยนะครับอันที่สองนะครับก็เป็นค่าเงินในเกมนะครับแล้วก็ตำราวีรชนนะครับแล้วก็ฉายาผู้บุกเบิกยุทธภพก็คนที่ลงทะเบียนล่วงหน้าไว้ก็จะได้รับของพวกนี้นะครับและนอกจากนั้นนะครับเมื่อคนนะครับลงทะเบียนนะครับถึง หนึ่งแสน สองแสน สามแสน ห้า ห้าแสน หนึ่ง เอ็ม เนี่ยก็จะได้ของตามระดับไปด้วยนะครับตอนนี้ครบ หนึ่งแสนมาก็จะได้เงินในเกม สามหมื่น ทุกคนนะครับแล้วก็อันต่อไปเนี่ยก็ สองแสน ก็จะได้ตำราวีรชนนะครับอ่า สามแสนห้า ก็จะได้สี่ราชำระล้างนะครับแล้วถ้าเกิดครบ ห้าแสนก็จะได้ตั๋ววีรชนคูณสองนะครับและที่สำคัญเลยถ้าเกิดครบหนึ่งล้านนะมันจะเป็นไปได้ไหมยากมากแต่คิดว่าถ้าเกิดเราช่วยกันนะครับหนึ่งล้านนะครับการลงทะเบียนล่วงหน้าเราจะได้ตึงแซยงนะครับอันนี้นะครับน่าจะเป็นตัวละครคู่หูสีม่วงนะครับหนึ่งชิ้นเรื่องที่สองที่ควรทำนะครับอันนี้ควรควรทำมากๆเลยเพราะว่ามันคือการลงทะเบียนชิงโชคเลยครับซึ่งชิงโชคตัวนี้นะครับมีโอกาสได้รับการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เจ็ดศูนย์นะครับราคานี่ไม่ต้องพูดถึงเลยโคตรแรงตอนนี้หลายหมื่นเลยครับตอนรับสามศูนย์เจ็ดศูนย์นะครับและนอกจากนั้นยังมี iPad Air นะครับมี iPad mini นะครับมี iPhone สิบสาม Pro Max นะครับ iPhone สิบสาม ของพวกนี้นะครับแน่นอนว่าเอาไว้เล่นเอ่อ Moonlight Blade ได้อย่างแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นมือถือที่แจกเนี่ยหรือว่าการ์ดจอที่จะเอาไปใส่ในคอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะเอามาเล่นเกมพวกนี้ได้อย่างไหลลื่นนะครับวิธีก็ง่ายๆนะครับใส่เบอร์เข้าไป ในส่วนตรงนี้นะครับข้างล่างก็เป็นอีเมลนะครับอันนี้ผมไม่ขอใส่ให้ดูแล้วกันนะครับเพราะว่ามันเป็นข้อมูลส่วนตัวนะครับใครที่เข้ามาก็แค่แค่เบอร์กับอีเมลใส่เข้าไปนะครับแล้วกดยืนยันเนี่ยเพียงเท่านั้นนะครับก็จะเป็นการลงทะเบียนรับรางวัลเรียบร้อยแล้วนะครับแทบจะไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยนะฮะเรื่องที่สามนะครับนั่นก็คือการชวนเพื่อนนะครับการชวนเพื่อนเนี่ยก็จะได้รับไอเทมนะครับตามจำนวนคนที่เราเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นหนึ่งคนสองคนสามคนนะครับหนึ่งคนก็จะได้พวกหินเสริมกำลังนะครับส่วนถ้าเกิดเชิญสองคนเนี่ยก็จะได้ตั๋วสุ่ม costume หนึ่งอันนะครับหรือว่าตั๋วกระชับปองนั่นแหละนะครับอันสุดท้ายนี่ก็เป็นแฟชั่นประดับหลังนะครับวิธีการชวนง่ายมากกดตรงชวนเพื่อนตรงนี้นะครับและนะครับมันจะพาเราเข้าสู่หน้าการชวนครับก็มีสามอย่างครับมีคัดลอกลิงก์กับแชร์ไปนะครับก็มีการแชร์ไปที่ Facebook ส่วนตัวอะไรแบบนี้ได้นะครับหรือถ้าผู้ชมจะคัดลอกลิงก์ไปแปะในดิสคง Discord อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับเมื่อเพื่อนกดเข้ามาแล้วกดลงทะเบียนเนี่ยเราก็จะได้แต้มแบบนี้นะครับครบสามอันก็จะสำเร็จแบบนี้ใช่ไหมเราก็รอรับของหลังจากที่เกมมันเปิดให้เล่นแล้วนะครับเรื่องที่สี่นะครับในหน้าเว็บนี้นะครับมันมีบททดสอบด้วยนะครับที่ให้เรานะครับค้นหาว่าเราเหมาะกับคลาสไหนอันนี้สำหรับคนที่เลือกไม่ถูกว่าจะเล่นคลาสไหนนะครับมันมีหลายคลาสเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกระบี่ทวนพัดหมัดเมาล่มหรือคุยนะครับอันนี้สำหรับคนที่ไม่รู้ว่าตัวเองเล่นอันไหนเนี่ยก็มาทำแบบสอบถามได้ครับเรามาลองเล่นๆกันนะครับในโลกของ Moonlight Blade นั้นคุณคือคนที่ยึดในความยุติธรรมหากต้องเผชิญกับปัญหาคุณจะทำอย่างไรนะครับต่อสู้คนเดียวกับต่อสู้เป็นทีมวันนี้ก็คิดง่ายๆนะครับว่าคุณจะเล่นเป็น solo player หรือต้องการที่จะเล่นกับเพื่อนนะครับสมมติว่าเป็นคนที่ชอบเล่นกับเพื่อนมีเพื่อนเยอะนะครับสไตล์การต่อสู้ของคุณนี่ชอบแบบไหนระยะใกล้ระยะไกลนะครับเราเอาสมมติว่าเราเป็นคนชอบบวกระยะใกล้อะไรแบบนี้กดเข้าไปนะครับสไตล์การต่อสู้ของคุณคือการควบคุมเล่นได้ง่ายหรือตัวละครที่มีความสามารถสูงในขณะเดียวกันเนี่ยต้องควบคุมได้ยากคือเล่นง่ายหรือเล่นยากเอาเป็นว่าผมเป็นคนไม่เก่งมากอยากเล่นอะไรที่มันง่ายๆก็กดไปนะครับในการต่อสู้กับศัตรูคุณต้องการรับบทบาทใดในทีมต่อสู้ของคุณมีอยู่ เอ บี ซี นะครับทำตัว damage หลักในทีมคอย support ฟื้นฟูให้แก่สมาชิกในทีมแท้งที่สร้างโอกาสให้การต่อสู้กับทีมนะครับอันนี้เอาเป็นว่าเป็นคนที่เล่นไม่ค่อยเก่งครับแท้งแล้วกันครับน่าจะมีประโยชน์นะครับนี่นะครับอาชีพที่ออกมาก็คือทวนนั่นเองนะครับนี่นะครับอาชีพที่เหมาะสำหรับสายนี้นะครับก็คือทวนนั่นเองนะฮะจะลองไปอีกครั้งหรือว่าจะแชร์ไปก็ได้นะครับถ้าเกิดแบบว่าเอ้ยยังไม่ตรงใจลองแบบต่อสู้คนเดียวซิอะไรแบบนี้นะครับก็ลองลองกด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 ไปแล้วก็ดูครับว่าอาชีพไหนเหมาะกับคุณอะไรก็บีอะไรอย่างนี้นะครับก็สำหรับคนที่ไม่รู้จะเล่นอันไหนเนี่ยก็มาสุ่มๆดูจากแบบสอบถามนี้ได้นะครับเรื่องสุดท้ายนะครับเรื่องที่ห้านะครับก่อนที่เกมจะเปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการเนี่ยมันจะมีการเปิดทดสอบโค้ด beta กันด้วยนะคือในส่วนตรงนี้นะครับและวิธีการที่เราจะได้สิทธิ์ในการไปเล่นก็ทดสอบเกมนี้ก่อนใครเนี่ยก็ง่ายๆเลยนะครับให้เราเข้ามาที่เว็บ Garena World ครับล็อกองล็อกอินอะไรให้เรียบร้อยนะครับและมาเล่นภารกิจนะครับเพื่อที่จะเก็บหกสิบแต้มนะครับเพื่อมาแลกของรางวัลตรงนี้นะ Moonlight Blade อันนี้เห็นไหมนี่คือสิทธิ์โค้ด beta ใช้ โทเค็นหกสิบ ในการแลกนะครับก็โทเค็นหกสิบเนี่ยง่ายมากเลยนะครับอย่างแรกลงทะเบียนนะครับเราได้ละสามสิบนะครับแล้วก็ทำการแชร์ไปหน้า Facebook นะครับได้ละอีกสิบห้านะครับและแชร์ไปหน้าทวิตเนี่ยได้อีกสิบห้าก็ครบละหกสิบนะครับแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับอ่ะผมแชร์ให้ดูเลยแล้วกันนะครับแชร์ไปยัง Facebook อ่ะแชร์ไปยังทวิตแค่นี้นะครับผู้ชมไปดูที่ภารกิจเนี่ยครบแล้วเนี่ยผมมีแต้มหกสิบแล้วอันนี้เดี๋ยวผมรออ่าวันที่งาน Garena เนี่ยผมก็สามารถแลกตัวสิทธิ์โค้ด beta แบบนี้ได้เลยครับแลกเสร็จเนี่ยได้โค้ดมาเอามาใส่ตรงนี้กรุณากรอกโค้ดแลกสิทธิ์นะครับเราก็จะได้สิทธิ์ในการร่วมเข้าเล่น closed beta แล้วนะครับการเข้าเล่น closed beta นะครับเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะสำคัญพอสมควรนะครับเพราะว่าเราจะได้เข้าไปทดสอบก่อนคนอื่นเขานะครับและนอกจากนั้นนะครับก็ยังสามารถหาข้อมูลนะครับเบื้องต้นข้อมูลต่างๆข้อมูลตัวละครข้อมูลวิธีการเล่นระบบบ้านอะไรแบบนี้ครับก็มีให้เราดูเกือบทั้งหมดแล้วนะครับในในหน้าเว็บตรงนี้นะครับใครที่แบบอยากจะเล่นแบบจริงจังอยากจะศึกษาแบบจริงจังเนี่ยก็มีคู่มือในส่วนตรงนี้ให้แบบเยอะมากๆก็สามารถไปกดดูไปกดอ่านกันได้นะครับและอีกหนึ่งเรื่องนะครับเกมนี้เขามีแจกทองกันด้วยนะผู้ชมนะครับตรงนี้เห็นไหมเรามีการแจกทองนะครับมูลค่ารวมๆแล้ว หนึ่งแสน บาทเลยนะครับก็มีแจกทองหนึ่งบาทนะครับก็คือเก็บแต้มโทเค็นในกิจกรรมตรงนี้นะครับไปเล่นเพื่อมีสิทธิ์ลุ้นรับทองหนึ่งบาทนะครับหรือว่าจะใช้ความเร็วในการไปดูลงไปดูไลฟ์แล้วสแกน คิว อาร์ Code ตอบคำถามนี้ก็มีสิทธิ์ได้ทองคำเหมือนกันนะครับก็อย่าลืมติดตามแล้วก็ไปเล่นกันนะครับสำหรับเกม Moonlight Blade นะฮะเอาละครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือห้าเรื่องที่ควรทำก่อนที่ Moonlight Blade จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับณตอนนี้ก็ลงทะเบียนล่วงหน้ากันได้แล้วนะครับลงทะเบียนล่วงหน้ากันมาเยอะๆนะครับเพราะว่าเรายิ่งร่วมมือกันลงทะเบียนมากเท่าไหร่เนี่ยของรางวัลที่เราจะได้ตอนเปิดก็จะยิ่งเยอะขึ้นเท่านั้นนะครับยังไงก็ฝากแชร์กันออกไปด้วยนะครับเพื่อที่คนอื่นจะได้เห็นจะได้เข้ามาลงทะเบียนล่วงหน้ากันนะครับเพราะว่าอยากได้ของในเกมมากๆเลยนะครับวันนี้นะครับมีประมาณนี้นะครับใครชื่นชอบคลิปของเราเนี่ยก็สามารถกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้นะครับและถ้าเกิดไม่อยากพลาดคอนเทนต์เกม Moonlight Blade ในอนาคตที่เราจะทำเป็นคอนเทนต์ออกมาอยู่เรื่อยๆเนี่ยก็สามารถกดติดตามกดสั่นกระดิ่งและกดรับการแจ้งเตือนทั้งหมดกันด้วยเลยนะครับวันนี้ผม MalakaiCatGame มีประมาณนี้หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับคุณนะครับวันนี้ไปแล้วกราบสวัสดีครับ